โอ้ย คนสิหลับสินอนนี่อย่ามาถ่ายกันอยู่ ซังเด้เนาะ หนีไกลๆ นี่นะ อย่ามาหาถ่ายผมเลย ผมสิหลับสินอนนี่นะพ่อ จะมันซังคัก มาถ่ายแต่กันนั่นแหละ เฮ้ย เนาะ สินอนก็บ่ได้นอน สินอนแซ่บๆ จักบาทกันก็บ่ได้ ถ่ายอยู่นั่นล่ะ เซาถ่ายได้แล้ว เดี๋ยวสิบอกอีแม่เด้ ถ่ายหยังก็ดอก ซัง บ่มักเข้ากล้องฮู้บ่ ไปหาถ่ายแนวอยู่แนวกินพุ้นน่ะ มาถ่ายหยังผมนี่ ผมสินอน เฮ้ยเนาะ ซังเด้ พ่อนี่